โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในเกม Random นะ มาอยู่กันในเกม Roblox Map The Survival Game นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปลูกพืชกับทำอาหารนะครับผมวิธีการปลูกพืชนะครับ เราจะต้องทำการสร้างค้อนอันนี้มาก่อนนะครับ ผมในเมนู craft นะกดตัว C นะครับค้อนอยู่ตรงนี้นะครับ พอสร้างมาแล้วเนี่ยเราก็กดไปที่รูปค้อนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปบวกตรงด้านซ้ายมือเห็นไหมพอกดไปแล้วนะครับ ก็ craft โต๊ะ craft ขึ้นมานะ พอมีโต๊ะ craft แล้วนะครับ ไปกด F ที่โต๊ะ craft นะ ตัวโต๊ะ craft จะมี shovel อยู่นะครับ เราก็แค่เอา shovel craft shovel ขึ้นมาเนาะ แล้วถือ shovel ขึ้นมาบนมือนะครับ แล้วกดไปที่พรวนดินนะฮะ แล้วก็ทำการพรวนดินได้เลย ซึ่งการพรวนดินนี้จะพรวนดินได้แค่พื้นที่สีเขียวนะครับ จุดที่เป็นทรายหรือว่าจุดที่เป็นทะเลทรายจะไม่สามารถพรวนดินได้นะ เพราะว่ามันจะปลูกพืชไม่ได้นะครับ ซึ่งปลูกการปลูกพืชนะครับ ในตอนนี้สามารถปลูกได้ทั้งหมด สอง ชนิดก็คือจะเป็นข้าวนะครับ กับแครอทนะฮะแค่นี้นะฮะอืมจะปลูกได้แค่ สอง อย่างเท่านั้นนะครับ แล้วพืชกับผักนี้โตไวมากนะครับ อืมเนี่ยพอโตแล้วเราก็ถือขวานขึ้นมาแล้วก็เก็บเกี่ยวได้เลยนะฮะอย่างนี้นะครับ พอเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เราจะได้มาสามนะครับ เราได้คืนเราได้มาสามเราปลูกเราใช้หนึ่งนะ แต่พอเราเก็บเราจะได้สามเท่ากับเราจะได้กำไรสองนะครับ อืม ใช่ โอเค แล้วก็วิธีการทำอาหารนะครับ ต่อมานะ วิธีการทำอาหารก็เหมือนกันเลย เราจะต้องมีขวานอันนี้ก่อน ไม่ใช่ขวานนี่ต้องเป็นค้อนค้อนทำของนะครับ อันนี้ก่อน แล้วเปิดมานะครับ มันจะมีแคมป์ไฟกับ cooking นะครับ อ่า ผมแนะนำให้ทำ cooking นะ เพราะว่าแคมป์ไฟกับ cooking เหมือนกัน แต่ว่าแคมป์ไฟจะทำได้น้อยนะครับ เนี่ย มันทำได้แค่นี้นะครับ ส่วน cooking จะทำได้หลากหลายกว่า แล้วก็มันจะเอามาทำ combo กับ เอามาทำ combo กับการปลูกพืชของเราได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถปลูกพืชปลูกพืชได้เนาะ แล้วพืชเราเนี่ยมันโตไวนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวอันนี้ก็โตแล้วนะครับเนี่ยแบบได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไวนะครับ สามารถทำอาหารได้ไวเนาะ เนี่ยเห็นไหมอาหารที่ผมทำมานะครับ ไวมากๆแป๊บเดียวอาหารผมมีร้อยกว่าแล้วเนาะ อืม มัน combo กันยังไงนะครับ ก็คือแครอทกับแครอทกับข้าวเนี่ยเอามาทำเป็นพายแครอทได้นะครับ ที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะ ซึ่งพายแครอทดียังไงนะครับ มันจะบวกเลือด max เลือดสิบนะครับผมเป็นเวลาสองนาทีแล้วก็มันจะให้ข้าวห้าร้อยนะครับ อืม วิธีการทำคือเราจะต้องมี cooking นะครับ ใช้แคมป์ไฟทำไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะต้องเอาข้าวมาทำเป็นขนมปังนะครับ แล้วก็เอาขนมปังกับแครอทมารวมกันเป็นพายแครอทใช่ ซึ่งดีมากนะครับ มัน combo กันได้ ซึ่งเนี่ยโตหมดแล้วนะฮะ แล้วก็เราก็จะมีอาหารกินอย่างไม่จำกัดนะครับ ก็จะไม่อดตายด้วย แล้วก็จะได้ buff พิเศษก็คือเราจะมีเลือดเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาสิบ แล้วข้าวก็ได้เยอะด้วยนะครับ กินครั้งหนึ่งได้ตั้งห้าร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็จะเป็นวิธีที่จะทำให้เราไม่อดตายนะครับ